พี่น้อง นึ่งปลาสมุนไพรครับมื้อนี้โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง ถาดบักใหญ่พุ่นน่ะปลาข่อยพี่น้องทั้งแก้วอีกมาครับนี่ แก้วก็ตำใหม่ๆเบิ่งดูพุ่นน่ะ โอ้ย ข่อยจะแม่นสิเฮ็ดจังใดนอกจากกินพี่น้องมาครับมา ปาดโอ้ย เฮ็ดไหนสิกินหมด <laughs> มาครับพี่น้องโอ้ยคำแรกแหกหมานครับพี่น้องขออนุญาตบีปลาได้แล้วก่อน โอ้โอ้ฮ้อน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 โอ้ยฮ้อนแท้ ปลาอันไหนคือฮ้อนแท้ <laughs> นี่ครับมาครับมานี่ นึ่งปลา อืมนัว นัวเครื่องปรุง บ่พอ คุยแก้วครับพี่น้องผมเป็นคนคุยแก้วดิพี่น้องเด้อ บ่มันจำดิ อืมผักไหม เขือแข้ง เขือพ่วงบานเฮาเหรอพี่น้องอืมพี่น้อง หนึ่งเจ็บป่าพี่น้องเอ้ย ถั่วผู้พี่น้องอืม อืม อืม อืมจะมากินอย่างไรก่อนไม่จะได้แซ่บๆ อืม คักแต่ว่ามันมัน คุยแก้วพี่น้องเอ้ย คุยแก้ว มักบวบ บวบกับฮ้อนดิเออเออฮ้อนโอ้
วังส่งไปจากของ
ฮ้อนแต่บวบไหม อืมเอาไปก้อนฮ้อนพด อืม ว่าหน่ะโอ้ผักไหมเนาะ อืมเขาทายพี่น้องแซ่บมากเลย หนึ่งปลาตัวง่ายเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้ย อืมอร่อยเลยพี่น้อง อืม อืม คุยแก้ว อืม อู้ ฮะฮะ คำหน่อยครับพี่น้อง มันจะแค้นค่อยๆกิน แซ่บหลายโอ้ยหนึ่งปลาบ้านหน้า มักเองเอียบเองหนึ่งเอง อุ้ย คาตะเบาไหล ฮ้อนก็ฮ้อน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 โอ้ โอ้ย เสียเที่ยวพี่น้องเอ้ย อ่า สำนีก็เลิกครับเลิกขออยากกินคักก็ไปครับพี่น้อง